อ้าวมาแล้วมาถึง สถานที่นัดหมายวันนี้เราก็นัดเจอเพื่อนๆที่จะไปกิน ขนมจีนบุฟเฟ่กันที่ร้านผักเพื่อนนกนะคะวันนี้ เดี๋ยวรอสมาชิกพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวค่อยเจอกันที่ร้าน ขนมจีนบุฟเฟ่นะจ๊ะทุกคนมาถึงแล้วทุกคนร้านอาลีขนมจีน เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า มีอะไร บ้าง มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ได้หลายตักนะคะ
หอมหวานอยุธยาอรัญญาอารีนะจ๊ะมีขนมด้วยมีถั่วแปบแป้งสดขนมต้มเมี่ยงคำอันนี้ก็จะเป็นเมนูขนมจีนบุฟเฟ่นะ มีแกงเขียวหวาน มีน้ำยามีน้ำพริก มีน้ำยาป่า น้ำยากะทิ หัวละห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบบาท
อ้อหัวละห้าสิบบาทเองทุกคน
ตักได้หลายรอบนะคะ
ตักได้หลายรอบนะกินจนอิ่มละจ้า กินจนอิ่มจุกๆเลย
เราจะดูก่อน
นี่นะจ๊ะ
มีไอ้นี่ด้วยนะคะ
ผักไม่อั้นผักไม่อั้น เดี๋ยวเราตักก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปชิมกัน อันนี้ขนมจีนซาวน้ำทุกคน นี่ขนมจีนซาวน้ำเครื่องแน่นๆเลย นี่ถ้าใครอยากกินขนมจีนหลากหลายอย่าลืมแวะมานะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะรสชาติเป็นยังไงบ้างนี่คือขนมจีนน้ำยานะคะ
น้ำยากะทิ
แล้วรสชาติเป็นยังไงชิมเลย
อร่อยมาก อร่อยเยี่ยมอร่อย อร่อยมาก แกง
อันนี้เป็นขนมจีนสาวน้ำนะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกัน
ดูความน่ารักสิทำน้อยน่ารัก จิ๋ม
อันนี้คือขนมจีนแกงไก่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
อ้าวมาดูการรสชาติเป็นยังไง
อร่อยไหม อร่อยอร่อย อร่อย
ตักเต็มเต็มคำเลยค่ะ แซ่บ น้ำนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันอร่อยแค่ไหน อืม รสชาติดีมากเลยอย่าลืมมานะ ขนมจีนสาวน้ำไปเรียบร้อยแล้วจานนี้เป็น ขนมจีนแกงไก่จ้า เดี๋ยวมาชิมกันรสชาติจะเป็นยังไง ทำหน้าตาให้ดู alert ก่อน
กูกินเจวันไหนเนี่ยวันจันทร์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เลย บ่อยตุ๊กมันจะไปไหนวันเสาร์นี้เลย
หนึ่งสองสาม
เห็นตุ๊ก
อืมมาชิมกัน แกงเขียวหวานไก่จะเป็นยังไงบ้าง อืม รสชาติดีนะทุกคน อิ่มแล้วทุกคน อร่อยทุกอย่าง วันนี้ ปูเป้พาตะลอน ก็ ขอปิดคลิป บุฟเฟ่ขนมจีนอย่าลืมแวะมานะถ้าเกิดว่าใครเป็นคนอยุธยาเนี่ย ก็ มาเส้นนี้เลยเข้าทางสนามกีฬาแล้วจะมี ร้านหมูเอออยุธยาย่านเกาหลีเป็นร้านเก่าแก่ทุกคนเด็กอยุธยาน่าจะรู้จักแล้วก็จะเห็นป้ายนี้เลย อารีขนมจีนบุฟเฟ่อิ่มละห้าสิบบาท ทุกคนมาลองชิมกันนะ แล้วเป็นยังไงบ้าง ฝาก บอกด้วยนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบายบายอิ่มมากๆกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต่อร้านแลบบิดกันนะทุกคนไปกินของหวานกันไปจ้าถึงแล้วแลบบิดคาเฟ่
ไปถึงแล้ว
ไปจ้าไปดูการกินอะไรดี นี่มีนกสวยด้วย
ไหนรู้นึกว่ากู
นกข้างบนนกข้างบน ไป อันนี้ก็บรรยากาศภายในร้านนะคะทุกคน ค่ะ เดี๋ยวมาเลือกกันว่าจะกินอะไรกันดี
ขนมปังนั่นไงอันที่เราเปิดเออไม่ไม่อันอันอันที่หนึ่ง
นั่นนะคาราเมลอันนั้นน่ะเราเราว่าอันนั้นน่ะน่ากิน
อันแรกอะนะอ๋ออันที่สองอะเหรอ แต่ว่าอันแรกอะน่ารัก stick อะไรอะ stick อะไรอะ sticky lip อะไรอะ พี่ปูเขาเรียนมานะแล้วเขาก็ใช้ทุกวันเขาก็ฝึก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dream。